Next Gen Ranger นะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Open Cab ของเรานั่นเองนะคะอ่ะเห็นไหม เราใส่ชุดแต่งครบทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นการแต่งออฟโรดนะคะ ซึ่งหล่อและก็แบบเท่มากๆเลยนะคะอ่ะเสริมในเรื่องของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าคืออัปเกรดไฟหน้าทั้งหมดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Open Cab นะคะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็เครื่องยนต์ของเขาอยู่ที่ สองพัน ซีซีค่ะ ให้แรงมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะสำหรับวันนี้นะคะยุ้ยนำสองคันมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ ทั้งสีขาวเนาะพร้อมการตกแต่งออฟโรดนะคะเดี๋ยวมาดูรอบคันกันก่อนเลยนะคะว่า ทั้งสองคันนะคะยุ้ยแต่งอะไรไปบ้างนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นแคปทั้งคู่เลยนะคะอ่ะ เห็นไหมคือแคปพอแต่งแล้วคือแบบว่าหล่อมากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่าจะเท่ากับตัวท็อปของเราเลยนะคะ เครื่องยนต์ก็คือ สองพัน ซีซีนั่นเองนะคะ เดี๋ยววนไปทางสีดำด้วยนะคะ พร้อมกันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ อ่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นสีดำนะคะ ซึ่งก็ตกแต่งคล้ายๆกันนะคะ ทรงออฟโรดเลยนะคะ สีดำก็จะได้อารมณ์แบบว่า ดุดุโหดๆนะคะ คมเข้มมากๆเลยนะคะ อ่าสำหรับ อ่าเชื้อเพลิงที่ใช้กับรถยนต์คันนี้ของเรานะคะ เป็นน้ำมันดีเซลนะคะ ซึ่งสามารถเติมน้ำมันดีเซลได้ทุกประเภทเลยนะคะ รวมถึง บี ยี่สิบ ด้วยนะคะสำหรับตัว Next Gen Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ของเรานะคะอ่ะหล่อไหมเนี่ย พี่ว่า น่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยแหละเนาะสำหรับ ลูกค้าของยุ้ยนะคะ ที่เล็งๆตัว เอ็กซ์ แอล Plus หรือที่กำลังรอ เอ็กซ์ แอล Plus Cab อยู่เนาะว่า โอ้ย Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยมันจะหล่อขนาดไหนนะคะ แต่งแล้วแบบว่า นี่เลยหล่อมากนะคะ พร้อมอัปเกรดไฟหน้าแล้วด้วยนะคะ นะ หล่อมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไล่มาดูทีละคันเลยนะคะ อ่าคันนี้สงสัยไม่ได้เปิดไฟ กระจังหน้านะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ สำหรับ ด้านฝากระโปรงรถนะคะ ด้านบนเลยนะคะ เสริมในเรื่องของสกู๊ปค่ะ ซึ่งเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เป็นสีขาวเนาะอ่าตัดดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวแรกเนี่ยเราทำสีขาวนะคะ ด้านกระจังหน้านะคะ ก็เปลี่ยนใหม่ทั้งเซตเลยนะคะ เป็นกระจังหน้านะคะ สีดำด้านค่ะ พร้อมด้วยตัวอักษรฟอร์ดสีดำตัดขาวแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี สามจุดให้นะคะ มาดูที่ไฟหน้ากันดีกว่าค่ะ โดดเด่นมากๆเลยค่ะ เป็นการอัปเกรดไฟหน้านะคะ อ่ะ โดดจุดแรกเลยนะคะ คือไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ เราใส่ให้ใหม่เลยเนาะ เห็นไหมพร้อมด้วย Blue Devil Eye ของเรานั่นเองนะคะ หล่อเท่มากๆเลยค่ะ อ่า แล้วก็เพิ่มเป็นตัวของไฟตรงนี้เนาะ อ่า ช่องเขาเรียกว่าช่องของตัวตัวไฟเนาะ เพิ่มตรงนี้เข้ามานะ แล้วก็เพิ่มเป็นตัวของไฟวิ่งกลางวันเข้ามาอีกนะคะ เห็นไหมไฟ day ไฟ daytime เพิ่มเข้ามาอีกนะคะ หล่อมากๆเลยค่ะ อ่า เวลากระพริบนะคะ เขาก็จะกระพริบแบบนี้นี่เอง แต่เวลาที่เราเปิดไฟหน้านะคะ ไฟตัวสีน้ำเงินเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ด้านกันชนด้านหน้านะคะ เป็นกันชนด้านหน้าแบบเดิมเลยนะคะ แบบของ Next Gen นั่นแหละ แบบของตัวรถเขาเลยนะคะ ซึ่งเป็นสีขาวค่ะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ อ่า มาดูด้านข้างของตัวรถบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะ เสริมในเรื่องของซุ้มล้อค่ะ ขนาด หก นิ้วค่ะ สีดำด้าน มีหมุดหลอกค่ะ อ่ะ และซีรีส์แม็กยางนะคะ ที่เราใส่ให้กับคันนี้นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบหก ค่ะ ลายดอกไม้ค่ะ มาพร้อมด้วยยาง Monster แปดสิบสาม ค่ะ ซีรีส์ของเขาอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ เป็นยาง All Terrain ซึ่งสามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ สำหรับแก้มข้างนะคะ แก้มข้างของตัว Next Gen Ranger ของเรานะคะ จะเป็นแบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ด้านข้างจะระบุว่าเป็นเทอร์โบนะคะ หมายความว่ารถคันนี้ของเรานะคะ เป็นซิงเกิลเทอร์โบนั่นเองนะคะ แล้วก็มีตรงแผงระบายอากาศด้วยนะคะ กระจกมองข้างค่ะ ตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกแล้วนะ อันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะคะ เวลาปรับกระจกนะคะ ปรับกระจกเนี่ยเป็นการปรับไฟฟ้าค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้พับไฟฟ้านะ อ่า สติกเกอร์ค่ะ เพิ่มในเรื่องของสติกเกอร์ลายสักโครมมาให้นะคะ อันนี้ลายสติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะ ว่าอยากจะได้ลายไหน เอ่อ สติกเกอร์ไดคัตก็มีนะ เรามีให้ลูกค้าเลือกนะคะ หรือว่าข้างบนนะคะ ก็จะเป็นราวหลังคานะคะ อันนี้ติดสีดำด้านให้นะคะ อ่า มาดูด้านท้ายบ้างนะคะ บาร์เหล็กค่ะของ Outlander ค่ะ ทรงสปอร์ตเลยยอดฮิตมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเอาไปนี่คือแบบว่าใช้งานใช้ประโยชน์ได้แบบว่าดีที่สุดเลยนะคะ แล้วก็สำหรับตัว Next Gen นะคะ ตัวโชคอัพนะคะ โชคอัพจะอยู่นอกนอกแชสซีนะคะ ซึ่งทำให้การทรงตัวเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวบอดี้ก็ใหญ่ขึ้นมากๆเลยค่ะสำหรับตัว Next Gen Ranger นะคะ เห็นไหม ของเขาดีจริงๆค่ะ ไฟท้ายค่ะ ครอบไฟท้ายสีดำด้านค่ะ สำหรับกระบะท้ายนะคะ ตัวกระบะท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นการดีไซน์แบบใหม่เลยเนาะสำหรับตัว Next Gen นะคะ แล้วก็ตัวมือเปิดเนี่ยจะเป็นสีดำด้านแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงมือเปิดด้วยนะคะอ่ะสำหรับตัว Next Gen นะคะ ตัวครอบนะคะ ตัวนี้นะ เห็นไหมสีดำๆแบบเนี้ย มีให้จากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เห็นปะ คือป้องกันรอยได้ดีเลยนะคะอ่ะสำหรับช่องแบบเนี้ย นะจะเป็นช่องที่สำหรับใส่ตัวนี้แหละ ใส่น็อตของตัวนี้ยึดน็อตของตัวนี้นะคะ อ่ะซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องเจาะตัวรถเลยถ้าเกิดเป็นตัวเก่าเนี่ย เวลาจะใส่ roll bar เนี่ย เราต้องเจาะ เขาเรียกว่าเจาะกระบะเนาะแต่สำหรับ รุ่นนี้ Next Gen รุ่นเนี้ยไม่ต้องเจาะแล้ว เนาะเพราะว่าเขามีช่องมาให้แหละเนาะ เออ ดีจังเลยเนาะอ่าแล้วก็ กันชนท้ายเหล็กค่ะ ทรงสปอร์ตเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พร้อมด้วย ห่วงโอเมก้าสีแดงค่ะ ห่วงลากจูงนั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็ตัวเขาเรียกว่าตรงคำว่า Ranger นะคะ ตรงด้านล่างเนาะอ่ามันจะมีตัวปั๊มเข้าไปนะคะ แต่ว่าเราเสริมในเรื่องของสติกเกอร์มาให้นะคะ เพิ่มให้ตัวรถเนี่ยโดดเด่นเนาะ ตัวรถสีขาวเราใส่สติกเกอร์สีดำค่ะอ่ะเห็นไหมหล่อมากๆเลยค่ะ อ่า สำหรับตัว Open Cab นะคะ เราก็จะเปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เวลาคนที่จะแบบว่านั่งข้างหลังเนาะเห็นไหมแค่เปิดเนี่ยก็ เดินเข้าไปนั่งเนาะคือนั่งสบายมากๆเลย กว้างมากค่ะเห็นไหม อ่าเดี๋ยวยุ้ยลองนั่งตรงคนขับนะ เนี่ยคือนั่งสบายมากๆเลยค่ะแล้วก็เวลาคนขับเนี่ยก็แบบ จับพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าตำแหน่งเนาะตำแหน่งอะไรเงี้ยคือแบบดีมากๆเลยเหมาะสมมากๆเลยนะคะแล้วก็เบาะก็ โอบกระชับเนาะ เวลาแบบขับรถทางไกลอ่ะมันก็จะไม่เมื่อยเนาะอ่าแล้วก็ มือเปิดประตูนะคะก็จะเป็นการดีไซน์แบบใหม่เลยนะคะแล้วก็เห็นไหมแผง แผงด้านข้างเนาะ ก็จะพรีเมียมมากๆเลยนะคะแล้วก็ อันนี้คือตัวปรับกระจกมองข้างนะเป็นการปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็ กระจกเนาะกระจก ด้านหน้านะคะเห็นไหม ออโต้เลย ทั้งสองฝั่งเลยนะคะทั้งคนนั่งและคนขับนะคะเห็นไหม กดครั้งเดียวเปิดปิดได้เลยนะคะแล้วก็หน้าจอค่ะหน้าจอคือดีมากค่ะหน้าจอด้านหน้านะคะหน้าจอ display ด้านหน้าเนี่ยเป็นหน้าจอดิจิตอลทั้งหมดเลยนะคะการแสดงผลเนี่ยก็จะเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็หน้าจอด้านนี้นะคะหน้าจอขนาดสิบนิ้วเนาะเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็ทัชสกรีนคือไวมากเลยนะคะเห็นไหม เราสามารถที่จะเชื่อมต่อตัว แอปพลิเคชันที่เราเรียกว่า Ford Pass ได้นะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันเนี้ยมันสามารถที่จะเปิดปิดรถจากมือถือได้นะ เราอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ย เราอยากจะสมมติเราลืมล็อกรถอย่างเงี้ย เราสามารถเปิดแอปพลิเคชันมา ของ Ford Pass มาเนาะ แล้วก็กด ปิดรถได้เลยเนาะ ล็อกรถได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ย ก็สามารถสตาร์ทรถจากมือถือได้เลยนะคะอ่ะสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ Open Cab ของเรานะคะ เป็นระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะอ่ะฟังก์ชันเรามีครบเลยค่ะสำหรับคันนี้ราคาก็เบามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูสีดำกันว่าสีดำแต่งอะไรบ้าง สวยขนาดไหนนะคะ อ่ะ สำหรับคันสีดำนะ เห็นไหม คันสีดำนะคะ ก็การตกแต่งก็คล้ายๆกับคันหน้าเลยนะคะ เราใส่นะคะในตัวไฟนะ เห็นไหมไฟอ่ะ อันนี้เราไม่ได้ใส่สีนะ จะเป็นไฟแสงสีขาวนะคะ เป็นไฟอ่าโปรเจคเตอร์เหมือนกันเนาะ ไฟวิ่งกลางวันมีครบเลยนะคะถือว่าเด่นมากๆเลยนะ ไฟทรง C-cam แล้วแบบ ไฟเสริมไฟในเรื่องพวกเนี้ย คือ เด่นมาก เห็นไหมเออ การตกแต่งเนี่ย มันก็มีหลายแบบเลยนะคะ เราอยากจะใส่แม็กยางแบบไหนก็ได้เนาะ อ่ะสำหรับคันนี้ก็ซุ้มล้อนะคะ ก็หกนิ้วเหมือนกันอ่ะด้านหน้ากระจังหน้ายังไม่ได้แจ้งเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ รถสีดำเนาะคันนี้ก็จะดุดันเลยนะคะ ไฟ แอล อี ดี สามจุดแบบนี้นะคะ แสงสีขาวนะคะ แล้วก็กระจังหน้าฟอร์ดนะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ อ่ะมาดูที่แม็กยางกันบ้างนะคะ แม็กแม็กเปลี่ยนแล้ว เรามีลายให้เลือกตั้งหลายลายเนี่ย ถ้าเกิดเป็นอยากจะได้แม็กขอบ สิบหก นะมีเยอะมากนะคะอ่ะแม็กนะคะเป็นของ Cosmic นะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ลายแบบนี้เลยนะคะ เป็น ลายก้านเนาะอ่ะสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ ดุๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยาง Monster เอ ที ทรี นะคะ ซีรีส์ของเขาอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก กันนะคะ เป็นยาง all terrain นะคะ ซึ่งสามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะ ขอบอกว่ายางขอบ สิบหก เนี่ย แม็กยางขอบ สิบหก เนี่ย ประหยัดน้ำมันนะ เวลาวิ่งทางไกลอ่ะ ประหยัดมากเลย ประหยัดมากกว่าไซส์ใหญ่ๆอีกเนาะอ่ะ เห็นไหมกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบนี้แล้วนะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ หล่อเท่มากๆเลยค่ะสำหรับสีดำ นะคะ ไฟนะคะ ไฟท้ายก็หล่อมากๆเลยนะคะ ไฟท้ายเป็นอ่าเหมือนกับตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ สีดำเขาบอกว่า ดุดันคมเข้มมากๆเลย คือไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ แค่นี้คือแบบหล่อแล้วจริงๆสำหรับ Next Gen นะคะอ่ะ หล่อมาก วันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูนะคะ ก็สองคันเลยนะคะ เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะคะถ้าเป็น cab เนาะ เอ็กซ์ แอล Plus Open Cab เพราะว่า ลูกค้าถามมาเยอะมากว่า Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus Open Cab เนี่ย ออกมาจะหน้าตาแบบไหนเนาะเนี่ยได้เห็นแล้ว คือหล่อมากเนาะ ราคาก็ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เรามีโปรโมชั่นมอบให้ให้ลูกค้านะคะ เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดนะคะ ซึ่งตอนนี้ส่วนลดเริ่มเยอะแล้วนะ ส่วนลดช่วยดาวเนาะหรือว่าจะดอกเบี้ยต่ำก็หนึ่งกว่าๆเอง ก็มีแล้วเนาะอ่ะ ไม่พลาดสำหรับพี่ใหญ่ด้านนู้นค่ะ เห็นไหมแพนไปเลยพี่ใหญ่ Next Gen Raptor ของเราค่ะอ่ะ ให้ดูแค่นั้นก่อน ให้ดูแค่นั้นก่อน อ่ะ มาถึงเราแล้วนะคะสำหรับ Next Gen Raptor ของเรานะคะ ซึ่ง วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เราจะมีงานเปิดตัวนะคะสำหรับตัว Next Gen Raptor และมีการ test drive นะคะ เปิด test drive ให้ลูกค้าได้ลอง test ตัว Next Gen Raptor ของเรานะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยู่ใกล้ๆนะคะ ศูนย์ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ก็เข้ามา test drive กันได้นะคะ ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับลูกค้าที่จองนะคะ เรามีการจับฉลากของรางวัลมากมายเลยค่ะ ให้กับลูกค้าของ ของอยู่ทุกท่านนะคะ ใครสนใจนะคะทักเข้ามาได้นะคะ ในช่อง YouTube เนี่ยอยู่ก็จะมีพวก เบอร์โทรศัพท์ไลน์ดีอยู่ในช่องนะคะทักกันเข้ามาได้ค่ะ อยากจะเข้ามาก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ ก็อยู่ก็พร้อมที่จะบริการให้กับลูกค้าทุกท่านเนาะส่วนวันนี้ก็ดึกแล้วอยู่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ คืนนี้ก็นอนหลับฝันดีกันทุกๆทุกๆคนนะคะ บ๊ายบาย